หวยลาวพัฒนาเลขเด็ดหวยลาวประจำงวดวันที่หกกรกฎาคมก่อนอื่นนั้นผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับเลขเด่นเลขเด็ดหวยลาวประจำงวด
ยาสวาคตา
วันที่หกกรกฎาคมนะครับเลขมงคลนะครับสองเจ็ดเก้าเลขมงคลเด่นรองสองหก
สัจจาสพัง
ห้าห้า
เยปิปิ
หกหนึ่ง
นราสมา
หกหก เก้าเจ็ด
ตันหังกะราทะโยพุทธา
หกแปด หนึ่ง หนึ่ง สี่ครับขอทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับ
นายกา สัพเพปฏิพุทธาไมหังมัทธเกเตมุนิสรา สีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทะอุโนจะเน สังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพคุณากโร หะทะเยเมอนุรุโทสารีปุตโตจะทักขิเน โกนทัญโยปิติภาคัสมิงโมคคลาโนจวามเก ทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทราหุโล กัสสโปจมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเก เกสันเตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปะพังกโร